สวัสดีครับ วันนี้มาพบลุงอ้วนอีกแล้วครับ วันนี้วันนี้ลุงอ้วนจะพามาติดตั้งจอ Android ในรถ เอ็ม จี ห้า นะรถรุ่นนี้จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่อุปกรณ์การติดตั้งยังมีครบทุกอย่างนะตัวนี้มีกล้องมองหลังที่มีเลี้ยวตามรถด้วย วิธีติดตั้งเขาติดตั้งกันยังไง เดี๋ยวลุงอ้วนพาดูวันนี้ มีอุปกรณ์อะไรบ้างในการติดตั้งอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยอ่ามาดูวิธีถอดกันเลยนะดูตามช่างลุงอ้วนเลย วิธีการถอดนี่ก็ตัวนี้เขาจะเป็นกิ๊บเหล็กนะค่อนข้างแข็งนิดนึง ต้องใช้อุปกรณ์ที่ พลาสติกที่งัดที่ไม่เป็นรอย ก็ขยับออกมาเนี่ยตามช่างลุงอ้วนเลยนะเขาจะเป็นเขี้ยวกิ๊บมีน็อตอยู่หกตัวทั้งหมด ตามที่ลุงอ้วนชี้ให้ดูนี่เลย อันนี้เป็นปลั๊กแอร์ จอเดิมเขาเนี่ยมันหมดอายุแล้วฟิล์มมันลอก ส่วนระบบควบคุมพวงมาลัยมีครบตัวนี้ เอ็ม จี ห้า จอมันหมดอายุแล้ว ต้องเปลี่ยน มีน็อตอยู่ทั้งหมดอยู่หกตัว นะเดี๋ยวช่างเขาไขออกมา เป็นน็อตเกลียวปล่อย นะ ดูตามช่างลุงอ้วนเลย หลังจากที่ไขน็อตเสร็จก็ยกจอออกมาเลย ยกออกมาเลย เขาจะยกออกมาเป็นชุดเลยทั้งทั้งสวิตช์แอร์ปลั๊กก็เป็นปลั๊กสี่เหลี่ยมใหญ่นะมาดูหน้ากากกันนะอ่านี่หน้ากากตรงรุ่นของเขา อ่านี่ชุดสายตรงรุ่นที่ลุงอ้วนบอกว่าเป็นปลั๊กใหญ่ อันนี้เป็นกล่อง แคนบัส ที่เชื่อมระบบ พวงมาลัยต่างๆ กล้องมองหลังต่างๆขึ้น เรามาดูส่วนที่ประกอบกันนะอันนี้จะเป็นปลั๊กใหญ่เลยที่ลุงอ้วนบอก มีกล่อง แคนบัส อ่าอันนี้เป็นชุดสายกล้องมองหลัง สามารถเชื่อมต่อกันได้เลย ไม่มีการดัดแปลงอะไร ก็สามารถเชื่อม โดยปลั๊กได้เลยอ่ะเสร็จเรียบร้อย ก็เดี๋ยวมาดูการใช้งานดูนะระบบควบคุมพวงมาลัยเป็นยังไง นะสั่งงานได้ไหม ต้องเช็คให้เรียบร้อยก่อนก่อนที่จะประกอบเข้าไป นะ เช็คการใช้งานต่างๆอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านหลัง นี่เลยนะเวลาประกอบเข้าไปเรียบร้อย ชุดสายก็ไม่มีอะไรเรียบร้อย นะ อ้าวเรียบร้อยเลยทีนี้สวยงาม จอขนาดสิบนิ้วนะ เอ็ม จี ห้า นี่ก็ใส่สิบนิ้ว อ่า นี่เลย ให้ดูมุมมองชัดๆว่าความ เรียบร้อยเป็นไงติดตั้งเข้าไปแล้วเป็นไงเรียบร้อยไหม อ่า นี่เลย ส่วนแอร์เนี่ยมาอยู่ด้านล่าง เข้าตรงช่องเดิมเลยดูกล้องมองหลัง ตัวนี้ลุงอ้วนใช้กล้องหลังตัวเดิมนะ ตัวเดิมของรถยังไม่เสียก็เวลาเลี้ยวเห็นไหมมันเขาจะเลี้ยวตามรถด้วย ตัวเนี้ยถ้าไม่มีกล่อง แคนบัส เนี่ยไม่สามารถทำได้ นะกล่อง แคนบัส เขาจะมาคุมเรื่องระบบ กล้องเลี้ยวตามรถนี้ได้ แล้วระบบควบคุมพวงมาลัยด้วย นะ การสั่งงานต่างๆบนพวงมาลัยเนี่ยเขาก็ สั่งงานได้ครบทุกอย่าง นะ โหมดเลือกต่างๆหรือจะเป็นเลือกแท็กเลือกเพลงต่างๆนะได้ครบหมด นะ นี่เลย นะเลือกโหมดต่างๆได้ครบทุกฟังก์ชัน นะสะดวกสบายกว่าเดิมเยอะ นะ นี่เลยเห็นไหม เล็งลดเสียงได้ทุกอย่างมิวเสียงได้ นะ โอเค เรียบร้อย นะใครที่ชอบสาระเครื่องเสียงรถยนต์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแบบนี้ก็ช่วยรบกวนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ลุงอ้วนด้วย นะเวลาลุงอ้วนลงคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดโอกาสการติดตามนะ โอเคขอบคุณมากครับ